วันนี้พามาเลาะด้วยจ้า มาเลาะตลาดจ้ะ นี่มาซื้อซื้อครีมชีสส่วนอันนี้ชีสที่อันฟิลิปปากินเนี่ยจ้ะพี่น้องแพงอยู่เด้สี่สิบสองโคนมันมันได้หกเจ็ดอันเต็มส่วนอันนี้ครีมชีสพาร์เมชีสพี่ออยฝากซื้อจ้ะ จะไปทำเค้ก นี่ก็ให้เบิ้งชีสต่างๆนะที่แม่เอม่าจะซื้อวันนี้ อันนี้อ้วนมากแล้วก็อร่อยหอมมันมากจ้ะ คู่กันไปเนาะความอร่อยก็มามากับความอ้วนนี่แหละจ้ะ แม่เอม่าชอบยี่ห้อนี้ จุดนี้ถ้ามาร้านค้าแม่เอม่าจะแบบ ไม่เคยเดินผ่านซื่อๆเลยจ้ะ เพราะว่าของมันจะมีลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่ว่าไม่มีอะไรถูกใจวันนี้เลยไม่เอาจ้ะ นมข้นหวานตอนนี้ก็มีอยู่ มีนานแล้วล่ะ ร้านปกติแต่จ้ะ แต่ว่าแพงกว่าร้านซื้อร้านเวียดนาม ไปปองหนึ่งก่อน วันหลังไปร้านเวียดนามก็ซื้อเยอะๆ อืม เหลืออะไรอีกเนาะที่ยังไม่ซื้อเลยเนาะ เสร็จแล้วจ้า มาดูซิของวันเนี้ย เต็ม ไม่เต็มรถแล้วนะ ครึ่งรถดูว่าจะเป็น เงินไทยเท่าไหร่นะจ๊ะ เว้าดังไม่ได้อายคน ไปอยู่บ้านเว้าดังเลย ช่วงนี้แครอทถูกมากไง ซื้อ ซื้อไปให้สัตว์เลี้ยง ช่วงนี้เป็นช่วงที่คนกินโฟริโคเนาะ ตุ๋น ตุ๋นแกะ มันก็เลยกำลังจะถูก วันนี้รักคุณสาจ้า รักคุณสาบ่อยนะ ตั้งแต่กลับมาจากเมืองไทยเนี่ย ขนาดกลับมาจากเมืองไทยเงินไม่ค่อยมีนะ เออ เงินเหลือไม่เยอะเลยใช้ที่เมืองไทยเกือบหมด กลับมานอร์เวย์ยังมารักคุณสาบ่อยเลย คำว่ารักคุณสาก็คือจ่ายให้คุณสานั่นแหละจ้ะ โอ้ อากาศดี ไม้เขาปลูก ช่วงหน้าใบไม้ผลิ เนี่ย โอ้ ใบไม้ผลิอีกแล้วหีแม่มึง อืมให้ตาในใบไม้ร่วง <laughs> ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าโคนถืออยู่จ้ะ ใส่นอกรถคุณสาจังจะเกลียดเลยนะนี่นะ ใครอยากได้รถคันนี้มั่งเนี่ย ซื้อของเสร็จแล้วก็มาถึงบ้านแล้วจ้า ไปประมาณครึ่งชั่วโมงนี่แหละ วันนี้รู้สึกเพลียๆไม่เมื่อยจ้ะ อืม ก็เลยให้คุณสาขับรถให้บ่เธอขับรถให้สันได้บ่ เดือนนี้ใช้เงินเก่งเลยจ้าเนี่ย อาทิตย์ที่แล้วก็ฝากพี่ออยซื้อร้านอาหารร้านไทยก็เกือบแปดร้อยโคน แล้วก็สองสามวันที่แล้วก็ซื้อร้านธรรมดาก็หมดประมาณพันโคนจ้ะพี่น้อง ยิ้มเลย
สวัสดีค่ะ
เอาบ่มาพบติ
พ่อชอบแม่มาอีกก็จะ
อีหลาเฮ็ดอีหยังนั่น
Legge så mye papir nedi.
ให้แม่เบิ่งดู
ไม่รู้มัน มันsitter fast.
แม่ว่ามันต้องไฟแห้งกว่านี้หรือเปล่า
ไม่เพราะว่าเอ็มมาเตา
มันให้มันตรงหน่อยสิลูกเนี่ยมันไม่ตรงเลยค่ะ มันซุกหรอบ่คนสวย จริงไม่เอาเลขไม่เอาเลขสี่ได้อ่อยเขาเลขห้ามันจะเอ่อเห็นบ่
ไม่เอาเลขเก้าเลยก็น่าจะไป
เออแม่ว่าสิบอกอยู่แม่ลืมเออเลขห้าก็ได้ดอกบอกเป็นเอามือออกดูคนสวย
อ๋อ
ดูว่ามันมันฝรั่งต้มแล้วก็ไปร้านค้าเมื่อกี้จ้ะ คิดว่าได้แล้วล่ะ ได้แล้ว
เยอะๆนะ
ทิ่มแล้วก็ ดึงขึ้นได้เสร็จเรียบร้อยจ้ะ โอ้รุ่นนี้ติ แม่บอกพ่อแล้วว่าอ่าลูกพีชลดราคาต้องซื้อไอ้มานี่มัน พี่ออยทำเค้กแครอทสูตรอร่อยฉันบอกว่าเพื่อนที่ทำงานให้มาเพื่อนรุ่นพี่เป็นรุ่นแม่นั่นแหละเขาว่าจะให้ดีหรือไม่ให้ดีเนาะเขาบอกสูตรนี้อร่อยนุ่มมาสั่นสรุปก็เลยให้พี่ออย
อาหารอันนี้เขาเรียกว่าเชิดค่าแก่เนาะเชิดค่าแก่ก็เป็นเนื้อนะจ๊ะเนื้อแล้วก็แป้งแล้วก็เครื่องปรุงของเขาปั้นปั้นปั้นเป็นก้อนแล้วก็ไปจี่จี่เสร็จแล้วเขาก็ไม่เข้าช่องฟิตถ้าบ่เข้าช่องฟิตก็เอามากินได้เลย นี่ซอส เมื่อกี้เอม่าเฮ็ดเอมันฝรั่งทอดกลมๆเนาะน้ำมันกระดิ่นใส่เจ็บเจ็บ นี่เขาบอกว่าเอามันก็มีวิธีทำจ้ะง่ายๆวิธีทำ เขาบอกว่าให้ใส่น้ำ ห้าดิเลตแต่ แต่แม่เอม่าใส่ซี ทำง่ายๆจ้ะเขาไม่ต้องปรุงอะไรนะแต่ว่าจะใส่น้ำตาลเพิ่ม เนี่ย เห็นไหม วิธีรับประทาน วิธีกิน เขาก็จะจีอย่างนี้แล้วก็เอาน้ำซอสราดแต่ว่าบางคนพอเขาทำน้ำซอสเกรวี่นะพี่น้องแล้วๆบอกเขาก็จะเอาอันนี้ที่จีสุกลงไปเลย เวลากินก็ตักกินเลย แต่ว่าพวกครอบครัวแม่เอม่าก็จะเห็ดแบบว่า บางทีถ้าเรากินไม่หมดมันก็จะรู้สึกเป็นแย่ๆเนาะก็เลยตักอันนี้ใส่จานแล้วก็ตักน้ำซอสทีหลังราดจ้ะมักเพราะบางคนก็ชอบซอสเล็กซอสน้อยซอสเยอะเนาะแต่ว่าเอม่าเนี่ยบ่กินเออเอม่าก็กินซอสนะกินบ่หลายจ้ะ อืม สุกได้ละที่จริงที่จริงกับเจ้ากะจีกะกะต้มอย่างมากหนึ่งหนึ่งเรียบร้อยสุกแล้วล่ะ แต่เพียงแบบว่าเราจะมาเอาความหอมอีกแล้วก็ให้มันอุ่นๆนะจ้ะอืม ต้มมันฝรั่ง สุกเรียบร้อยกับอันแครอทจ้ะ ส่วนเค้กก็ยังไม่สุกจ้ะ เค้กเอ แครอท
Da fikk jeg Takk for Meg gjorde ost.
ฮะ
Og
Samme som mora
อิ่มแล้วเหรอ ว้ายยัง ไม่อิ่มแล้ว
Hun spiste nå på bare på én, to, tre.
Jeg veit.
Så måtte fole, måtte være folegod, tror jeg.
ไม่ได้ต้มไม่ได้ซื้อบรอกโคลีมามันเป็นสีเขียวต้มใส่กัน
Den?
Ja.
เนาะ
Jeg måtte ไปด้วย Akkurat den måte.
ไป ซ้าย
Da var det to stykk.
ไปส่งพี่ออยที่ มอลด
Jeg kjøpte to stykker, ja.
Og så har du spist den andre?
Nei, så det ikke ble mye av det handa, for han så
อืม เหยียบเห็ดแม่เด้อ
แม่แม่ใช้แม่
ดอกไม้ที่สวนของเราเองจ้ะไม่ต้องซื้อ
แม่ใช้ใช้เปลี่ยน ของเอม่าอีกแล้วเหรอ
Er hun i Sverige, hun òg?
ถ้ายืมเนี่ยก็เอาออกแหละอีหลาใส่ได้ตลอดได้ล่ะ
Ja, ja.
แม่ใส่ตอนอีหลาบ่อยู่ บ้านซื่อ
Ja, det er veldig òg smør. Liker du òg?
Ja, ja. Men ikke mer, men
Hadde du den her? Nei, hadde du den her?
เน็ตครีมใส่อันเค้ก เชือกค่ะแก ลูกกินอิ่มหมดแล้ว เหลือแต่ พ่อกับแม่ เขาเจ้าจะกินกับอัน red red berry น้ำเนาะพี่น้อง มันจะเป็นเปรี้ยวๆหวานๆมันสิเข้ากันกับมันนี่น้ำแต่ว่าบ่ บ่ได้ซื้อ ที่จริงอันนี้แม่เอม่าบ่มักบ่มัก แต่ก็กินได้นานๆสองสามปีกินครั้งหนึ่ง อีซาสมัยสอกที่ได้เฟือฮีดีเกมดีกดมันดีเก๋แก โอ้มัน
Liker, men liker ikke.
อืมไม่ได้ซื้อถั่วลันเตาเนาะ ถั่วลันเตาต้มนะแม่ที่เป็นเม็ดเม็ดน่ะ เอาว่างหันก็ได้ดอกก็ใหญ่ใส่มือนั่น หรือว่าเป็นบรอกโคลีสีเขียวนะต้มให้มันมีสีสันมั่งอะไรเงี้ย
Hadde ikke brokkoli i dag.
บรอกโคลีหน่อย คุณสาวมันจะมาเฮ็ดให้มันฝรั่งอย่างสิเด้อจ้ะเนี่ย สิ้นเล็กๆนั่นเห็นบ่ แต่ว่าแม่เอ็มม่าบ่เฮ็ด ก็จะเป็นเนื้อ ประมาณนี้ก็แซ่บของเขาอยู่ อืม อืม ที่กินถ้ากิน ถ้ากินอาหารแบบนี้ที่จริงอ่ะก็อยากจะกินไวน์อยู่นะแบบอยากจะเป็นเมียฝรั่งเต็มตัวกระแดะกินไวน์ แต่ว่าต้องขับรถหน่อยนึง ต้องขับรถอยู่ เลยกินบ่ได้
เดี๋ยวคืนนี้พี่จะให้รางวัลคุณสานะน้องฮาวายอาจจะให้สักดอกสองดอกสามดอกแล้วแต่กำลังนะจ้า
ไม่เรียกกินไวน์ไม่เรียกดื่มไวน์ ปลาหมึกอ่ะ ไม่มักก็เลยเอาชิ้นเดียวเอาตอนเดียว มันเห็นของคุณใจ <laughs> เพิ่นจะเฮ็ดมันฝรั่งอย่างสั้นจ้ะ อืม แม่มาจะไม่ทำอย่างนั้น หมักไผ่หมักมันเนาะ อันนี้ไว้กินหลังอาหารจ้ะ อาหารว่าง ดูด้วยว่าจะกินยังไงเดี๋ยวจะกินให้เบิ่ง
นี่จ้ารางวัลที่แม่เอม่าให้คุณสาก็คือโอนให้เขา หนึ่งพันห้าร้อย โครนเนาะส่วนข้างบน สามพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด นะคุณสาสั่งโทรศัพท์ให้แล้วก็แม่เอม่าก็วิบคืนคุณสาด้วยจ้าไม่เคยโกงคุณสานะ
กินข้าวแรงเสร็จแล้วก็พักผ่อนหย่อนใจ เสร็จแล้วก็กินเค้กจ้ะบัดนี้ กินเค้กสองทุ่มกว่า เอ็มม่าไม่เอาเค้กเหรอ เค้กพี่ออยทำมันพี่ออยเห็ดเป็นเค้กแครอทแล้วก็เห็ดหนาครีมน้ำสวยๆอืม เนาะว่าอยากเค้ก มันมันอยากเค้กดอกมันอยากไอศครีมเท่านั้น เห็นปะ มาสิตะคูสแม่ ดินดอเตอร์ดับปะ ส่วนแม่เอมม่าจะทำอันนี้จ้ะ เนี่ยที่จะมากินกับชีสแล้วก็กับ ขนมปังกรอบแชก แครกเกอร์ ไอศกรีม กล้วย อืม This way ใครชอบกล้วยอ่ะ อย่าฟังผิดนะน้องฮาวายกล้วยนะจ๊ะไม่ใช่กล้วย <laughs> ไม่ใช่กล้วยนะจ๊ะกล้วย น้องเอมม่านี่ ที่เราจะทำกิน แอปเปิลก็ไม่ต้องปอกเปลือกหรอก มาดู ขนม
เอ็มม่ามีการกิน แครกเกอร์โชว์ให้แม่ด้วย มักมาเล่นน้ำกล้อง ก็หวังว่าตอนสิบห้าสิบหกปีจะอยากเข้ากล้องอ่าอยากเข้า YouTube กับแม่อยู่เนาะจ้ะเนาะ <laughs> พี่ออยก็ไปเดี๋ยวโอ้พี่ออยยังไม่ไปเดี๋ยวสักพักจะไปส่ง จะไปส่งพี่ออยไปนอนกับเพื่อน นะจ๊ะ
เพิ่งออยข้างนอกเอา
Er ostemann.
เอาซ่อนมาใส่ไอศครีม
Mm.
อันนั้นก็อยากทำ
ยัง
อันนั้นมั่งกูเหรอ
มะม่วงไม่ใช่มังคุด อืมเอามาเอามา
ชอบ
เอามา
Oh my god.
ผมให้บุญดา
Jeg forstår ikke hvordan jeg liker den osten. Osten er ikke god.
อุส
อาหารนี้จะเป็นอาหารกินเล่นทานเล่นของคน นอร์เวย์ได้จากผล
Kjenner du
ไม้ก็เอาแต่ที่เราชอบนะแล้วก็ต้องชีสชีสตัวเองชอบนั่นแหละจ้ะกินกับแครกเกอร์อร่อยมากอ้วนมาก
Jeg prøver å smake. Prøv den gammel, jeg. Gammel ost.
จ้ะ
นายชอบอีดา
Look at my outfit.
ชอบอีดานะโอ้ผมจะกินไม่ได้
Goofy.
ฮะ
Goofy.
Jeg hørte ikke hva han sa, så jeg bare sier.
Goofy.
Å, å nei.
Ja, nei.
Så du meldinga mi?
Ja. Jeg bare sånn, ok, det her er ikke mamma som skriver.
อ่ะ
Det er sånn lø.
พี่ใส่เอ็นทิน
Jeg er klar for å dra.
Jeg prøver å dra nå, ja.
Er du med?
Ja.
Da skal du ikke bli med. Trenger ikke bli med. Jo, det kan bli. Men jeg skal sitte framerst.
Gjøre samme is
Or else. No, uh, uh, uh.
อืม
Kom down.
เนื้อสกอตสปีสแม่
Nei.
คันบ่กินอีกพ่อจะเข้าช่องฟีดพ่อนะ
Nei.
มาได้นะฟีสาปะ
Jeg skal spise i morgen.
เดสมันตะ โอ้ยมื้ออื่นพี่เอ็ดสิบ่กินเบิดหมองมื้อแลงพี่เอ็ดกินก็เบิดแล้วมื้อแลง
Emma er egentlig sterk.
อืมก็แข็งแรงแล้วล่ะปั่นจักรยานเก่งจ้ะเนาะเอ็มมา
Ikke.
<laughs> ยกสอบเข่าคืออีเลียนาได้บ่ยี่สิบโลนั่นไปอยู่ร้านเวียดนามนั่นป้าน้อยบ่ได้บอกเลยอ๋อยกมาใส่รถเองเอาเอ้ยอย่าเอ็มมาเฮ้ยอย่าปะปะเอา
Hei! Må ha noe der. Der, der gikk.
เอาซ่อนแม่มาไว้ตักแย้มผู้ใดไปทางใดบัดนี้
Yeah.
เอ็มมาลูกไปเอาซ่อนมาให้แม่อันนึงไปเร็วๆเร็วๆบ่ซ่อนมันสกปรกแล้วอันนั้นเสียมาใส่ตักแยมนี่ผู้ใดเอาของแม่ไปใส่อันนึง
Tyttei.
แยม
Husker du hva hun sa når hun skulle ha syltetøy på, på brødskiva? Når vi var liten? Lita?
อืม
Tyttei.
สาเอ็มมะ
Ja.
ว่าพ่อจำได้ไม่จำได้ทิศไหน
Ja, det var tyttei på brødskiva.
Men hun og jeg på i bursdag forrige uke kaka het Gulrødkaken.
อ๋อ
Pappaen.
อันเดียวกันนี่บ่
Ja. Weird.
No, that's not weird. That's just cute.
Nei, it's a weird coincidence.
Oh.
I'm ready to leave, Emma. Au.
Du ser. Se igjen nå.
อืม
Kan du åpne den? Åh. Jesus.
<laughs> เอ้าแม่หาคนเห็นทะเบียนรถพ่อ งามตัวอ่อยเนาะสี่เก้าสามเก้าเนี่ยบายบายฮะแด
งามทะเบียน
ทะเบียนชิป
งามจัง
เลขมันงาม
Yeah.
ฮะแด
Ha det. Jeg må si ha det til mamma.
ว่าฮะแดมาอยู่อืม
Ha det.
ฮะแดโอ้ย อันพี่ออยจะไปหาเพื่อนจ้ะ หาเพื่อนในเมืองมนแดะ จะไปนอนกับเพื่อนเพราะว่าพรุ่งนี้เพื่อนจะไปทำธุระที่ทนแฮมจ้ะที่อีกจังหวัดหนึ่งเนาะก็เลยต้องไปนอนกับหมู่เพราะว่ามื้ออื่นเช้าสิเดินทางแต่เช้าแล้วก็สิเดินทางกลับมาประสานมาก็เลยนั่งไปกับพ่อว่าให้พ่อไปส่งแล้วก็พ่อให้ให้พ่อไปรับพรุ่งนี้จ้ะเพราะว่าถ้าเราขับรถไปจอดที่สนามบินมันจะแพงเนาะแพงแฮงแล้วพอแล้วกินไม่หมด ถ้ากินไม่หมดก็เข้าตู้เย็นได้เนาะแต่ว่ากล้วยมันก็จะช้ำนะจ๊ะกล้วยมันก็จะสีแร่ๆไม่งามพ่อกับลูกก็มาพอดีสี่ทุ่มไปส่งพี่อ๋อยมาจ้ะมวนบ่นั่งรถที่ซื้อบัสปีสปะฟ้าเด
Ohoi.
ไปไปนอนไปแปรงฟันนอนจริงโอ้โหโทรศัพท์ไปด้วยเหรอคนสวยของแม่เนี่ย
ไม่น้องกับพ่อเหรอ
อ้าวก็นอนกับพ่อตัว เป็นสาวแล้วก็นอนผู้เดียวตัว
มันไม่ใช่เพราะว่าเอ็มมากลัวมันเป็นเพราะว่าเอ็มมาอยาก kose.
ไม่สิมาคูใส่
ให้มัน koselig.
เออไปไปนะสิไปนอนน้ำน้อยหนึ่งนอนน้ำหน่อยหนึ่งค่ะ
ไม่ห้าแล้วนะ
Gull. En million.
Hæ? Vant du en million kroner?
<laughs> อันนี้ของขวัญ อาร์ เอส จ้ะของขวัญ อาร์ เอส ให้พ่อ
Mm.
มันมีของขวัญอีกไหม
Der.
ผู้อื่นเนี่ยมายังซื้อให้พ่อเลยอืมอันนี้กันวุ้นก็มาดูวันเกิดคุณสานั่นแหละจ้ะวุ้นก็มาดู
Femtisju.
ชูวิกิซัส
Nei.
โอ้ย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 
Femtisju.
แฟมทิชูบอกพ่อในภาษาไทยว่าอีกอย่างเอม่า
ห้าสิบเจ็ด
บอกพ่อเบ้าไทยด้วยเดี๋ยวห้าสิบเจ็ดนะ
Vant du?
ป้าดูโม
Å ja.
ป้าดูโมเย็นนมดัน
Mm.
ดาดูโมเย็นนมดันวิสเตอร์ฮันก็บุกก็ไม่ได้อีทูดแด
Oh.
หอมปะ
Lukta god. Den var god.
อืมมันดูอันดูอีบุกก็อีชอบตัวด้วยพับพี่มา
Skal du ha?
Ja.
อือ
Å ja.
น่ามาซบ
Kul den er. Hæ?
Spørsmål.
โอ้ยง่วงเลยจ้ะบัดนี้พี่น้องสี่ทุ่มจะได้แปรงฟันนอนเพราะว่าเมื่อคืนนี่นอนดึกนอนดึกแล้วมื้อนี้ก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะว่ามันเหนื่อยนะคะนอนดึก ยัน ละแม่เอ็มม่าก็ให้ของขวัญคุณสา ก็คือเอาให้เบิ่งเลยจ้ะว่าเป็นอีหยังเด้อ ว่ามื้ออื่นนี่เอ็มม่าสิไปซื้อช็อกโกแลตให้เพราะว่ามื้อนี้ บ่มีเวลาไปซื้อช็อกโกแลตของขวัญให้พ่อเนาะเอ็มม่าเนาะ คลิปนี้ก็พอสำเร็จแล้วนะจ้าคลิปหน้าจะมาพบมาพ้อ กับแม่เอ็มม่าใหม่โอ้ยหอม
Mamma.
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปแม่เอ็มม่านะจ้าสวัสดีจ้า
อ้าว
เอา
สวัสดีค่ะบ๊ายบายมาพบกับพ่อกับแม่มาอีกจ้าจ้าใหม่คลิปหน้าจ้าจ้า
อ๋อ ขอบคุณอีหยังลูก
ขอบคุณค่ะที่กดขอบคุณค่ะที่กดไลค์กดแชร์ให้แม่นนท์นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
พ่อดีนบุสดากอีดัก คันดูซาฮัลโหล
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ Bye bye.
<laughs>